ไม่เก่งกูท่องได้หมดเลยนะ
เพื่อนกูขอได้ไหมกูอย่าเพิ่งข้ามมันอย่าเพิ่งข้ามมัน เจอเจสมาโดนตอดแน่เลยแต่เวลสามโดนกูออินแน่ไอ้เหี้ย
โอ้ยมันมันเดือดจังวะรีเวนตัวเนี้ย
<laughs> กูว่าเดี๋ยวคลิปเพื่อนกูแดงแน่เลยเฮีย
<laughs>
โดนกูออินแน่ไอ้เหี้ยเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะโดนกูออินไงสัตว์
คลิปเพื่อนกูแดงละตอนนี้เอาบอกเลย
เจอเจสตรงขนม เหี้ยเมื่อกี้กูตีไม่เข้ากูอย่างแค้น อ่ะ skill หนึ่งกูออินนะกูออินนะ
ระวังรีซินไปบนนะ
กำลังไปกำลังไปรีซินเหมือนกัน
ไม่ใช่มึง
ไม่โดนกูอะไรจะตีอะไรกูรู้ระยะหมดแล้วกูเมนเจส
เฮ้ยเมนเจสเหรอ
ได้ครับผมเมนเจส
เห็นเขาเล่นเก่งมันโหดนะแต่เราเล่นไม่เป็นอะ
กูไอเนี่ย เมนการเลนกูแบบ cancel animation โหดมาก
ไอ้เหี้ย คิว อี อาร์ ป่ะ
แฟดอาร์
คอมโบ คอมโบมึงสั้นกว่ากูอีกแฟตอาร์มึงเนี่ย
ตันดิตันดิตันดิ
ไม่ถึงวะ เอาเอากูรออยู่กูรออยู่ สี่วิสี่วิ แต่แต่แต่กูไม่มีไม่มีกูใช้เอาอินไปหมดแล้ว กลับมากลับมา ถ้ามันได้ถ้ามันได้ถ้ามันได้เอาตาย
ได้ได้ได้ มารอคีมารอคีมารอคี
<laughs> บนแม่งเดือดว่ะ ปรับ ตายแน่เลย
ตายให้ก่อนตายให้ก่อน ตายคู่ตายคู่
เน้นโชว์ดิ เกาะเกาะคีปอะเกาะคีปแล้วคิวอะ
เกาะปุ๊บปุ๊บนี่เกาะเข้าไปอย่าง
เออปึ๊บปึ๊บอะ
อะไรไง
นี้อย่างนี้
เรียบมาแน่ไอ้เฮียทรงเนี่ย
เรียบร้อย
แฟดด้วยแฟดแถมแถมแถมไม่เป็นไรหรอก
ไม่น่าดื้อเลยเนี่ยกลับบ้าน แต่กูแพ้เลนว่ะ
ไม่เป็นไร
กูเข้าป้อม
มันเล่นนี่ไงรอ
แค่นั้นก็เก่งกว่ากูแล้ว แต่ first blood น่าเยอะกว่า
เอ้า
แล้วกูแล้วกูไม่ได้โดนเจฟฆ่าไง
ไอ้เข้มแข็งมาได้แล้ววะ
เกมเสร็จได้ cooldown มั้ง
เอาเอา กูชอบ
ทำสเตะรัวๆหวยเล่นเป็น อาร์ วี เลยเฮีย
โอ้ลึกไปว่ะ
ตายแค่เฮีย
เดือดเดือด
โดนกูอ๋ออินไงล่ะไอ้สัตว์มึงทุบคลิปเล่นอย่างนี้
เมียนติ
ปรับ
เดี๋ยวมันสักพักมันจะสักพักมันจะแปลงคอนด้วยสักพักมันจะแปลงคอน
โอ้ย
เอาพอพอ
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาคาริหายน่าจะกำลังไปบนละ
ได้ปะ
อาคาริกำลังไปเด้อ
ไหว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 กูอยู่
เอ้ย
ระวัง
ไอ้นี่มันเดือดว่ะ
<laughs> ยิงอะไรโง่เลย
เหลือยี่สิบสี่ นี่ไงไอ้เหี้ยโยก
สวย
โถ่เอ้ย ตัว damage เจนไม่ไหวนะ รีบโดนอ่ะได้
ได้ได้ปะ
เหี้ยผ่านว่ะ
โอ้ยเฮีย
นี่ก็ผ่าน น่าจะไม่น่าจะไม่ตายหรอก
ตายตาย
ไม่ไม่ นิดเดียวโทษหรอ
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะน่ะ ทำไมแอนิเมชั่นมันออกช้ากว่า ทำไม skill มันออกช้ากว่า
เรือตายน่ะ นี่มันก็โชว์เก่าหน่อยดิ มีวอร์ดปะวะ
ก่อนจะเท่ ก่อนก็จะเท่จะผ่านมาก่อน
โอ้ยดีซีกูแม่งเดินวนเลย
สี่ให้กูจะเอาไหมเนี่ย
ไม่ไม่แล้วเมื่อกี้กูกูกูคิวแฟดใช่ปะแอนิเมชั่นแม่งอะออกหลังตัวกูอีกแฟดกูโผล่ไปนู่นแล้วแต่คิวกูอยู่กับที่อยู่เลย
ถูกเลย โทษหรอโทษหรอโทษหรอนี่ไงไอ้เหี้ย
อ่าไอเนนต้องต้องโชว์ละเตะ
ไม่ต้องเตะหรอกเครื่องกูอยู่เปลือง
นี่
นี่กูทำได้แล้วสัตว์เรียนรู้ด้วยตัวเอง เหี้ยมึง
ไหนดูดิ ป่ามึงอะ
กลัวกลัวจะเป็นรีเวนวันพิกก็ได้นะเว้ย อาจจะเป็นบล็อกบล็อกเมืองไทย
วิ่งมาหากูถ้าได้ถ้าได้ก็มา ไม่ต้องไปละโอเค
กลัวจะเป็นบล็อกบล็อกเมืองไทยก็ได้นะเว้ย
อืม
กลัวเป็นด็อกด็อก
หิวจัง โอ้ยหลบไม่ทัน เฮ้ยเอา
เหี้ยกูกดผิดกดผิด
<laughs>
นึกว่ามีวอร์ดอยู่
อะไรมึงไม่ต้องมาช่วยก็ได้เมื่อกี้กูไหว
กูนึกว่ามีวอร์ดอยู่กูเลยกดใช้
จะหลุดกับลีซินวะ อืม
ขึ้นไป
ให้กูขับมาได้เฮีย
ขับมาได้ไอ้เหี้ย
นั่นน่ะมันต้องมาฟาร์มล่าง
หมายถึงไงมันไม่ไปไงกูเห็นลายลายเดินมันเออ
เห็นไรเลย บ้าไอ้เหี้ย
กูโป
เจ๊เหรอ ซึ่งกูเห็นลายเดินทุกตัวตอนนี้ ไอ้เหี้ยรู้ไม่ใช่สกิป มึงเห็นลายเดินมึงเห็นลายเดินตัวนี้ปะ
เห็นลายเดิน
มึงมึงพิดิกดิมึงพิดิกดิ พิดิกพิดิกโซนิกอะโซนิกมันชื่อเหี้ยอะไรนะโซนิกโซนิกเวฟ
อากาลี
มันชื่อเหี้ยอะไร skill มัน
มาเวทมาเวทมันดิ
skill หนึ่งมึงชื่ออะไรวะ
เฮ้ยเดือดว่ะเฮีย ปั๊บ
ไม่โดนโดนคีป
skill หนึ่งมึงชื่ออะไรวะ Sonic Wave Sonic Boom
ถูกแล้วโซนิกเวฟ โอ้ยเคียคิวไม่โดนไอ้สัตว์
อืมโซนิกที่เป็น โซนิกจะไม่สายฟ้าเว้ย skill มันอะ
แต่ตอนนี้มึงก็เหมือนอยู่
โอ้ยกู skill Q ไม่โดนนิดเดียวเอง ไออาคาริเกือบตายแล้วเมื่อกี้
เซียนตัวกูเซียนกว่าไม่ดี
เรียบร้อยครับ สุดยอด
กูบอกแล้วเป็นห่วงรักดีกว่าไอ้เหี้ยไม่เคยจะล็อกให้กูโดนอะกูบอกจริง ลีซินลีซินเดินเอ๋อเลย ลีซินหลังอะระวัง
โอ้ย เดี๋ยวละ
ทำไมรีเวนกูไปถึงขนาดนั้นแล้วอะ
เหี้ยกดอีไม่ทัน อะไรแล้วก็ ไม่มีอันตีไม่มีอันตียังไงก็ได้
กูสาเตะไม่กูสาเตะ ถ้ากูเตะให้ได้เสือกวาร์ปเย็ดแม่เดี๋ยวกูถีบตกเก้าอี้
เตะให้ได้เสือกวาร์ปเดี๋ยวกูถีบตกเก้าอี้
เหี้ย
ก็มึงเก่งกูอยากให้มึงโชว์ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เล่นเลยนะไม่ได้เล่นตอบตีซ้ายกูเล่นกึ่งแทง กูเอามาเตะให้อย่างเดียวแล้วก็ทำเกมแค่นั้นแหละ กูเป็นคนเล่นป่าไม่ใช่ฆ่าไม่ชอบฆ่ากูชอบเล่นป่าเล่น object แค่
ไม่รู้กูไม่รู้
ถ้ากูเล่นยกเว้นเล่นเคนอ่ะถ้าเล่นเคนกูเอาฆ่า
กูไม่รู้กูไม่รู้
คนไทยเหี้ย
กำลังฝึกอินเทคมูฟป่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูไอ W ward ward W อันติคิวไม่เก่ง กูท่องได้หมดเลยนะ
เพื่อนกูขอได้ไหมกูอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามัน
แต่ว่าดูผิด
ดีซินฝั่งเราเองไอ้เหี้ย
โอ้ยตาย
ที่นี่ดูผิดนะดูผิดนะ
จริง
ชอบรีเวนตอนเล่นไฟใหญ่เลยวะ เกลียดเล่น มันไหลๆไม่ค่อยได้
จริงกูก็ไม่ชอบไฟเหมือนกันดูดิ
ทำไมฝั่งนู้นไม่สนใจกูเลยวะ ขี้เกียจเลยอะ
มึงดูไม่มีอะไรเหรอ
เฮ้ยดีชินนี้ ไม่โดนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยกูเล่นรีเวนอย่างเซียนอะ
ดีละดีละที่เซียน
เฮ้ยกูทำได้แล้ว นี่ไงแบบเมื่อกี้ทำได้แล้วแบบที่ที่พูดอะ
กูมีแฟลชกูเตะให้ได้หมดเลยตอนนี้
ไม่โดน นี่ตัวนี้ตัวนี้เอาอีเอาอีเอาอีมัน
ไปเตะออกป้อมดิ
หลบมันอะคือ skill
กูตีป้อมไม่ได้สนใจเลยว่าเอเรียวมันโดดมาข้างกู
กูหลบกูหลบ กูหลบกูหลบ เฮ้ยไอ้เหี้ย กูออฟตั้งนาน ปุ๊บปุ๊บกูหลบปุ๊บตีกูหลบนี่นี่เอวหู
จบเพ้อจบเพ้อเฮียเหรอเล่นเกมใหม่
ไอ้น้องไปฝึกมาใหม่
โดน
skill อะผมหลบไม่รู้ skill นี่นี่นี่เหรอ
ถ้าตายแล้ว
ป่าป้อม
ไอ้น้อง มันคนละระดับว่ะที่หลบคือ skill เมื่อกี้